สวัสดีวันอาทิตย์ครับผมวันนี้วันตักปลาของเรานะครับ วันนี้เรามาอัปเดตตัวเป็นคาวาริกอยนะครับเป็นลูกโบตั๋นจากไดนิชินะครับผมเป็นปลาผิวเงาสีเดียวนะครับ ตัวนี้นี่โอ้โหโครงสร้างบัลเริ่มเทิ่มเลยนะครับผมเป็นปลาที่ดูแล้ว smooth มากเลยนะครับมี เนื้อตรงข้อหางที่ใหญ่นะครับเป็นทรงรักบี้ของแท้ไม่มีเอวให้เห็นนะครับ ตัวนี้มาด้วยกับเพศ female นะครับผมเมื่อเช้านี้เพิ่งเช็คมาเดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงนะครับผม โอเค <coughs> ขนาดไซส์นะครับก็เดี๋ยวมาวัดกันนะครับว่าจะตกไซส์เท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวมาวัดพร้อมกันเลยเพราะเราก็เพิ่งตักมา อัปเดตดูนะครับผม อายุปัจจุบันนะครับเข้าซันไซนะครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าจะวัดแล้วจะได้ กี่เซนนะครับไปเรียกผู้ช่วยก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับวัดออกมาแล้วนะครับวางยาสลบเรียบร้อยเลขที่ออกก็ อยู่ในช่วงของเจ็ดสิบห้าบุนะครับ ถ้าจากโคนหางก็ประมาณเจ็ดสิบสี่ เซนได้นะครับผม โอเค ตัวนี้นะครับมาดูในมุมชัดๆของตัวปลานะครับว่า ลักษณะเกล็ด การเรียงตัวของเกล็ด ผิวเป็นยังไงบ้างนะครับผมลองดูนะครับ สำหรับเสียใหญ่ใจถึงนะครับที่อยากได้ไปประดับบ่อนะครับสนใจสอบถามได้นะครับผมราคาไม่แพงขอบคุณมากครับ